สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2566 ครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ มาหาปู่ 578 นะครับ พามารับชมโค้งสุดท้ายกับงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่านะครับเนาะ ก็จะได้นำเงินมาถวายกับปู่นะครับ เพราะว่าปู่จะสร้างกุฏิใหม่นะครับ สร้างห้องน้ำนะครับ คุณหนูรักนะครับ นะครับผม เพิ่นก็ร่วมทำบุญนำปู่ เพิ่นว่าบอกชื่อก็ได้ บ่บอกชื่อก็ได้นะครับ ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะครับ คุณหนูรักนะครับผม ครับ เพิ่นก็ฝากมาทางบ่าวเฒ่า ให้นำมาถวายปู่ สร้างกุฏิใหม่ สร้างห้องน้ำนะครับ เพิ่นว่าบ่หลายก็อยากจะทำบุญนำปู่นะครับ 5,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวจะนำไปถวายให้ปู่ท่านผู้ชมนะครับ สาธุบุญนำเด้อนะครับ คุณหนูรักนะครับ กะเพิ่นก็รวบรวมมาก็หลายคนนะครับเนาะ ก็ได้ยอดมา 5,000 นะครับ จะนำถวายให้ปู่ครับ ปู่สร้างกุฏิใหม่ท่านแล้วพี่น้อง สร้างศาลา เอ้ย สร้างห้องน้ำ <coughs> นะครับ เอามาฮอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวจังเข้าไปหาปู่นำกัน ฝนตกครับ ฝนตกแฮงนะครับ ไคแน่มาฮอดนี่แล้ว บ่แฮงปานใดท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวพาไป เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมนำกันนะครับ ว่าโค้งสุดท้ายปู่จะเน้นให้ชุดใดครับผม ครับ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ฝนก็ยังตกลิ่นๆอยู่ครับ <coughs> แต่ว่าถ้าออกมาจากบ้านนี่ตกแฮงท่านผู้ชม เข้าไปหาปู่นำกันครับ <coughs> กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ฝนตกนะปู่เนาะ เอาปู่ อันนี้ FC นะครับ คุณหนูรักนะครับผม
อ๋อ
ครับ เพิ่นฝากมา
พอดีได้นำ FC มาก็ดี
ครับ
ที่แรกก็ว่าห้องกระเบื้องทั้งนอกบ่ปูมันก็จะบ่เป็นตะเบิงเด้
ครับปู่
บาดนี้ห้องน้ำมันก็เฮ็ดกระเบื้องมันบ่พอเด้ บาดกระเบื้องเพิ่น ครับ เอากระเบื้องใหญ่บ่ได้ ต้องเอาซื้อกระเบื้องปูพื้น เอากระเบื้องปูบุผนัง
ครับ
ขึ้นตั้งแต่ขึ้น
ครับปู่
บาดนี้ก็ข้างนอกเนี่ยก็สิปู คันบ่ปู เวลาเฮาเข้าไปอาบน้ำสูบน้ำมาเหยียบใส่หม่องมนๆ เหยียบเข้ามา มันก็สิมูนแม่นบ่ล่ะห้องน้ำ
ครับ ค่ะ
ทาสี ข้างนอกก็ว่าจะให้ทาสีเนาะ มันเป็นตะเบิง คันว่าทาก็ได้
ครับ
ว่าหมู่บ้านนี่ก็ บ้านนี้สิบอก FC ไว้เด้อ
ครับ
วันที่ 1 บ่ต้องโทรมา
ครับ
ยากงานศพ
ยากงานศพ
งานศพหลวงปู่เพิ่นมาอยู่นำนี่ล่ะ เพิ่นเป็นหลวงพ่อใหญ่ เป็นพระครูชั้นเอก
ครับ
เพิ่นเป็นผู้บวชให้ปู่
ครับ
บาดนี้เพิ่นเป็นผู้เอาไปบวชนำพระครูอุปัชฌาย์ บาดนี้เพิ่นมรณภาพแล้ว
ครับ
เลยเอาเข้าไปไว้วัดบ้าน เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้าน
อ๋อ ครับ
สถานีมันก็แคบ
ครับปู่
ไปไว้ในวัดบ้าน เพิ่นใส่เมรุ วันที่ 1 ประตูเมือง
ประชุมเพิ่ง ครับปูบอก FC ไว้วันที่ 1จะโทรหาปูเด้อ
มันใส่ เมม เอ้ยบ่ต้องโทรมาปูปิดโทรศัพท์เลยมื้อนั้น
ครับ ครับปู
เพราะว่ามื้อวันที่1ประตูเมือง
ครับ
ก็ที่ตามที่จริงก็ที่ พอแล้วก็ประชุมเพิ่งแล้วก็ที่ มันเป็นเตาไฟฟ้าเด้
ครับปู
ก็ที่เก็บดูก็ช่วงแรงมันเก็บดูก็ได้
ครับผม
เพราะว่า เพิ่นก็ป่วยมาโดนแล้วเนาะ88 89ปีแล้ว
อ๋อปูที่เพิ่นอยู่นี่บ่อยู่กุฏนี่บ่ปู
เออนอนติดเตียงอยู่นั่นมัน
อ๋อครับผม
มรณภาพเมื่อ วันที่27เมื่อ
27
4 โมงแลง
ครับ
4 โมงครึ่ง
เพิ่นจักพรรษาปู
ก็เลยเอาไว้คืนหนึ่ง
ปู
ไว้คืนหนึ่งเลยย้ายศพก็ไปไว้ในบ้านคืนที่สอง
ครับเพิ่นอายุจักปีปู
นะ
เพิ่นอายุจักปี
89ปี
อายุ89ปี
ไปยากมายากละ
ครับ เอาสาธุบุญกับ คุณหนูรักเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับสาธุบุญนะครับได้นำมาถวายปูแล้ว ครับ ได้นำมาถวายปูแล้วนะปูเนาะสาธุบุญ
พอดีละปูก็จะได้ไปซื้อปูน
ได้ปูกระเบื้อง ครับ
10 ถุง
ครับ
ปูนตามนกอินทรีมันจะปูมันจะใส่กระเบื้องเด้มันเป็นปูเป็นปูนบ่แม่นปูนสาบเด้
ครับ ครับ
ทรายอีกบัดนี้หิ้วหนึ่ง
ครับปู
มันบ่พอ
เอาค่อยๆไปเนาะปูเนาะ
พอเฮ็ดไป
ครับ <coughs> โค้งสุดท้ายให้ปูเอาสรุปให้ปู
นะ
สรุปบนล่าง
สรุปบนล่างให้มาเนี่ย
ครับผม
ให้เล่ากันถือ3 งวดล่ะ
บอปู
เลี่ยงกัน
<laughs> ปูมันนี่เขียนเล่าให้ผมได้อปูเด้อ
ให้เล่า
<coughs> เอาเขียนเล่าให้ผมน้ำแนมมือนี่
งวดก้อนเห็นบ่นี่ 08
อ๋อ
นั่นเลย
อ๋อครับ
ให้ 08ออก80
ให้08มาปู
ให้03ออก 03 ว่าเดี๋ยวจะให้เล่าดอกมื้อนี้ละมื้อนี้ว่าเล่าบ่มื้อนี้
เอาเดี๋ยวให้ปูให้เขียนให้ผมน้ำมือนี่เอาปู ครับผม แมนครับปู เอาชุดสรุปเขาก่อนปู ปู
บนมันก็ยังคือเก่าเราวิ่งบน6ตัวเดียว
ครับ
บาดนี้6ตัวเดียว36 46 56 86
ครับ
06มีเท่านี้
มีเท่านี้นะปู เอาตัวเน้นปู เน้นตัวไหนเน้น86 56 36ครับผม
3หลักร้อยเลย
3หลักร้อย
3
3หลักร้อย
หลักร้อยบน
ครับ
3หลักร้อยบน นั่นแหละตัวเด่นมันกันนี่ล่ะ
ครับปู
5ตัวเดียว
ครับล่าง 5 ตัวเดียว
ล่าง 5ตัวเดียว วิ่ง 5ได้เลย
ค่ะ
แต่ว่าเป็นหวยสัญจรมันก็จะเล่นง่ายอยู่ดอก
ครับปู่
50
ครับ
58 59 ระวัง นี่ล่ะ
ระวัง 55 บ่ปู่ ครับผม
อันนี้คืออยู่ขันน้ำมนต์เด้
ครับ
เลขขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์นี่บอกให้ก็ได้เลยว่างวดก่อนก็ว่าเด่น 7
ครับ เอาขันน้ำมนต์ท่านผู้ชม แคปหน้าจออีกรอบนะครับเนาะ นี่ครับ 85
5 ล่าง
ครับ 58
บน 6
58 นี่ครับ 83 ก็อยู่ใกล้กัน 64 65 ก็อยู่ในชุดนี้นะครับ
ดับบน
ดับบน 9 9 ดับบน
ดับบน 9 บ่ต้องเอาไปใส่บน
ครับปู่
ดับล่าง 3 กับ 4 บ่ต้องเอาไปใส่ล่าง เอาขึ้นบน
ปู่ ชุดล่างเน้นคู่ไหน เอาปากกาแดงเน้นให้นะ ปูนั่นเน้นให้นะ
ใกล้ๆ กันก็มี 58 ล่างนี่ดีแล้วนี่
ครับ
59
ครับ
คันมัน
จะบ่เป็นเลข
คันมันเบิ้ล 6 บ่ปู่ มันก็เบิ้ลนี่ล่ะ มันเด่นตัวเนี่ย
55
55
โอ้ ปู่ 50 ก็อยู่ไกลอยู่ดิปู่
50 นี่ไปยาก
ไปยากเนาะปู่ 83 นี่แหละปู่ 83 ก็งาม
53 บ่ได้ 3 กับ 4 ดับล่างไปแล้ว
อ๋อ 3 กับ 4 ดับล่าง อ๋อ ปู่ 578 เขียนลาวพัฒนาให้นะปู่ เอานี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ โค้งสุดท้ายปู่ 578 นะครับ แคปหน้าจอ บนวิ่ง 6 นะครับ <coughs> ผู้ใด <coughs> นี่ครับ จับคู่ 36 46 56 86 06 ดับบนดับ 9 ท่านผู้ชมนะครับ 3 หลักร้อยบนนะครับ เน้น 36 56 86 ครับ ชุดบน ล่างวิ่ง 5 50 58 59 55 ครับ เน้น 58 59 55 55 ครับ ปู่ว่าหาให้ได้เลยนะครับ นี่ในชุดขันน้ำมนต์ ปู่ว่าวันที่ 1 นะครับ 1 กันยานะครับ อย่าโทรหาปู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าจะเป็นงานพิธีประชุมเพลิงนะครับ หลวงปู่อยู่วัดเพิ่นมรณภาพนะครับ เจ้าอาวาสปู่ใหญ่เพิ่นมรณภาพ จะประชุมเพลิงวันที่ 1 กันยายนครับ บ่ต้องโทรมาหาปู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่จะปิดเครื่อง เอาครับ มื้อนี้วันที่ 30 วันพุธเนาะปู่ ลาวพัฒนา ปู่จะให้ลาวพัฒนานำท่านผู้ชม
ลาวพัฒนา
<laughs> เอาแม่นๆ ปู
วันหยังละมื้อนี้
มื้อนี้วันที่ 30 วันพุธ
วันพุธค่ะ
เป็นวันพุธบ่
วันพุธครับ
แม่นบ่ วันจันทร์ 10 2 5 เป็น 60 เห็นบ่ 6 กับ 0 มาออก 0 บวก 8 0 วันพุธ 10 2 7 เป็น 84 เอาไปคูณกำลังวัน วิ่งรูด บ่ให้หลายตัวเด้
ครับ
เอา มื้อนี้โชคดีได้ลาวพัฒนาไปนำ
วิ่งรูดบนล่างลาวพัฒนา
2 7 เป็น 84 วิ่งรูด
อันนี้ชุดสรุปปูเด้อพี่น้องเด้อ
8
1 กันยายน 2566 ชุดบนล่าง เดี๋ยวมื้อนี้ปูจะให้ลาวพัฒนานำวันพุธที่ 30 นะครับ ผู้ใดมักนะครับ วิ่งรูด 8 กับ 7 นี่ครับผม 67 68 77 78 578 วัดอันนี้แหละใส่ทันทีละปู เอาแคปหน้าจอ
มีเท่านี้ละ
ตอนนี้เห็นบ่ปู นี่ครับ ผู้ใดมัก
หลายหาง
ผู้ใดมัก
ให้เทื่อละสี่หาง
ลาวพัฒนา มื้อนี้ได้อพี่น้องเด้อ 30 วันพุธที่ 30 สิงหาคมนะครับ 66 ลาวพัฒนาครับ วิ่งรูด 8 กับ 7 บนล่างนะครับ 67 77 68 78 นี่ครับ สี่คู่นะครับ ลาวพัฒนา อันนี้ชุดสรุปนะครับ 1 กันยายน 2566 นะครับ แคปหน้าจอชุดบนชุดล่างนะครับ แคปหน้าจอ อันนี้ลาวมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อันนี้ลาววันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2566 อันนี้เป็นชุดวันที่ 1 กันยายนนะครับผม เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะครับ สาธุบุญกับคุณหนูรักเด้อนะครับ เอาปู่อวยพรเพิ่นนะปู่
ฮะ
อวยพรให้เพิ่นนะ
ให้เอฟซีทุกคนผู้เพิ่นถวายปัจจัยมา ครับ นี่ก็ให้มีอายุวรรณะสุขะพละมา ทำได้ก็ให้ได้กลับคืนหลายกว่าเก่าเด้อ เอฟซีเด้อ
สา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุ
แล้วก็กิจการงานก็ให้ร่ำให้รวย อายุมั่นขวัญยืน
เอา ให้ปู่
ให้ร่ำร่ำรวยๆ อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเป็นนานๆ เด้อ
สาธุ เอาให้ปู่แข็งแรงมาท่านผู้ชมเนาะ
หลับ ปู่ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินพัน นอนฝันก็ได้เงินล้าน
สาธุครับปู่ สาธุ พ้อกันคลิปหน้า
ปู่ก็ได้ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปนี่ละ ได้ส่ำใดก็ให้เฮ็ดไปซะก่อน
ครับ สาธุครับปู่